ลูกขุนถ้านายไม่ฆ่าเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองไอ้เพชรแกตายซะเถอะ ในขณะที่มิ่งกำลังพูดขึ้นมาจู่ๆลมก็ได้พัดกรรโชกอย่างรุนแรงทำให้พวกเขานั้นถึงกับงุนงงเพราะว่าห้องนี้นั้นไม่มีพัดลมหรือแม้แต่หน้าต่างก็ไม่มีทำให้ไม่สามารถมีลมพัดเข้ามาได้แรงขนาดนี้ ไม่นานเสียงคนร้องเพลงก็ค่อยๆดังขึ้น
จันเอ๋ยจันจ้า
เฮ้ยเฮ้ยใครมาเล่นตลกอยู่แถวนี้วะออกมานะเว้ย เมื่อลูกขุนพูดจบก็ได้มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นเมื่อทุกคนได้เห็นดังนั้นก็ได้เบิกตาโพลงเพราะไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น เธอเธอเป็นใคร เสียงของลูกขุนได้พูดขึ้นมา เธอคือคนที่นางฟ้าใสจ้างมาใช่ไหม <laughs> ฉฉันไม่หลงกลเธอหรอก หญิงสาวผู้นั้นไม่รอให้ลูกขุนและมิ่งพูดจบเธอก็ได้จัดการพวกเขาเสียแล้ว
พวกเจ้ากล้าทำร้ายท่านพี่ทองอินของข้าอย่างนั้นหรือ ผู้ใดก็ตามที่คิดไม่ซื่อต่อท่านพี่ทองอินผู้นั้นจะต้องตาย และมันผู้ใดที่กล้ามาแย่งคนรักไปจากข้ามันผู้นั้นจะต้องตายด้วยเช่นกัน
เมื่อจันเจ้าได้พูดจบเธอก็ได้จัดการพวกเขาสองคนพร้อมกัน อย่าทำพวกเขานะเธอเธอเป็นใครอะทำไมถึงเรียกผมว่าทองอิน
ท่านพี่ทองอิน ท่านพี่ลืมข้าแล้วหรือเจ้าคะ หรือเป็นเพราะนางไพร่คนนั้นทำให้ท่านลืมข้า ไม่ว่าจะชาติที่แล้วหรือชาตินี้ เจ้าก็ยังแย่งความรักของท่านพี่ทองอิน ที่มีต่อข้าไปเสียหมดสิ้นแล้ว นี่เธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไร
ฟ้าใสพูดไม่ทันจบเธอก็ได้มาอยู่ในที่ชนบทบ้านนอกดูยังไงยังไงก็เป็นยุคสมัยโบราณ ย้อนอดีตกลับไปในชาติก่อนทองอินเขาเป็นลูกชายคนเดียวของนายทองซึ่งเป็นลูกชายของข้าราชการกรมพระคลังสินค้าแต่ด้วยเส้นสายของพ่อเขาจึงได้ไปทำงานที่ต่างเมืองเพื่อเจรจาเกี่ยวกับสินค้าส่งเข้าส่งออกในพระราชวัง เขาเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างหน้าตางดงามและเป็นที่หมายปองของสาวๆยกเว้นจันเจ้าซึ่งเธอเป็นลูกของชาวบ้านในละแวกแถวนั้น วันหนึ่งจันเจ้าก็ได้ออกมาเดินเล่นชมป่าชมเขาตามประสาสาวๆในหมู่บ้านที่ชอบออกมาเดินเล่นแต่ทว่าในช่วงเวลาเดียวกันนั้นทองอินก็ได้ออกมาชื่นชมภูมิทัศน์ของที่นี่เช่นเดียวกัน ทั้งสองจึงบังเอิญได้เจอกันในกลางป่าและจันเจ้ากับทองอินทั้งสองก็ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบ และหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้ตกลงคบหาดูใจกันสักระยะก่อนจะจัดทำพิธีแต่งงานแบบเรียบง่าย แต่แล้วเวลาที่พวกเขามีความสุขมักจะผ่านไปอย่างรวดเร็วซะเหลือเกินเหมือนกับฟ้านั้นกลั่นแกล้ง ทองอินก็ได้ถึงเวลากลับหมู่บ้านเพื่อจะได้เข้าพระราชวังรายงานผลตลอดระยะเวลากว่าสองปีกว่าที่เขาได้มาทำงานที่นี่เขาจึงได้กล่าวอำลาเมียสุดที่รักของเขา เจ้ารอข้าอยู่ที่นี่เถอะนะเมื่อข้ารายงานผลการค้าเสร็จแล้วข้าจะรีบกลับมาหาเจ้าในทันทีเจ้าไม่ต้องห่วงพี่ดอกดูแลลูกของเราให้ดี อันนี้เจ้าเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายให้กับลูกของเราเถอะนะแม่จัน ข้าให้สัญญาแก่เจ้าถ้าหากข้าไปถึงที่นู่นแล้วข้าจะเตรียมสินสอดมาขอเจ้าให้เป็นทางการอีกครา เมื่อทองอินพูดจบเขาก็ได้จากไป และทองอินก็กลับมาถึงที่บ้านหลังจากที่รายงานผลเรียบร้อยเขาก็ได้เตรียมตัวเข้าไปพบกับคุณแม่เพื่อที่จะบอกข่าวดีแก่ท่านว่าตนเองนั้นได้ตกแต่งกับสาวในเมืองนั้นและตอนนี้เขาก็ยังมีลูกชายอีกคนที่มีอายุเพียงไม่ถึงขวบปี ท่านแม่ขอรับลูกกลับมาแล้ว เมื่อเขากำลังจะพูดขึ้นเขาก็โดนพูดขัดขึ้นมาว่าแม่ของเขานั้นได้เตรียมคู่หมั้นให้แก่เขาเรียบร้อยแล้วและอีกไม่นานทางครอบครัวของฝ่ายหญิงก็น่าจะมาถึงทองอินถึงกับมีอาการน่าเสียในทันที เขาไม่กล้าพูดเรื่องที่เขาเคยแต่งงานให้กับท่านแม่ได้รับรู้ออกไปทองอินจึงอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกและเมื่อเขาได้เห็นหญิงสาวคนนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกหวั่นไหวแต่ก็ยังพอดึงสติดึงความรู้สึกของตนกลับมาได้ ด้วยยุคสมัยในตอนนี้ลูกมักจะเชื่อฟังพ่อและแม่เป็นอย่างมากแถมยังไม่กล้าขัดขืนคำสั่งของผู้ใหญ่จึงได้ปล่อยให้มันเลยตามเลย แต่เมื่อนานวันเข้าด้วยความเชื่ออกเอาใจของสร้อยฟ้าทองอินจึงใจอ่อนและคิดทบทวนกับตัวเองว่าสร้อยฟ้าก็ไม่ได้ผิดอะไรแถมจันเจ้าก็อยู่ต่างเมืองน่าจะมาไม่ได้หรอกเขาจึงยอมแต่งงานกับสร้อยฟ้าแต่ทว่าความลับก็อยู่ได้ไม่นานทองอินรู้สึกผิดต่อจันเจ้าและสร้อยฟ้าเป็นอย่างมากเขาจึงรวบรวมความกล้าเพื่อจะบอกความจริงกับสร้อยฟ้าแต่ด้วยความน่ารักของเธอทองอินจึงไม่กล้าทำให้เธอเสียใจ เขาจึงเดินไปบอกคุณพ่อของเขาแทน ท่านพ่อขอรับคือว่า มีอะไรจะพูดก็พูดมาเสียเถิดเจ้าจะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่กะไรทำท่าอยู่แบบนี้ใครเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เจ้าจะสื่อออกมา ขอรับท่านพ่อกระผมมีความจริงบางอย่างจะเล่าให้ท่านฟังขอรับ คือเรื่องอันใดล่ะพ่อทองอิน ลูกเออลูกเคยตบแต่งกับหญิงสาวที่เมืองหนึ่งและตอนนี้เธอผู้นั้นก็กำลังดูแลลูกชายของกระผมอยู่ขอรับ อะไรนะเจ้าเจ้า โอ้ยข้าจักว่าความเจ้ากระไรดี ลูกไม่รู้จักทำอันใดเลยขอรับท่านพ่อ สร้อยฟ้าลูกก็รักและคิดถึงส่วนแม่จันเจ้าลูกก็มิอาจทำให้นางเสียใจ เรื่องนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากอะไรดอกการที่ผู้ชายอย่างเราจักมีเมียเยอะมันก็มีแปลกเอาอย่างนี้นะเจ้าปิดเรื่องที่เจ้าแต่งงานกับนางผู้นั้นไปก่อนเจ้าตบแต่งกับแม่นางสร้อยฟ้าเสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกที เมื่อทองอินได้ปรึกษาหารือกับพ่อเขาเสร็จเรียบร้อยทองอินก็ได้เดินออกไปจากห้องนั้นโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าสร้อยฟ้าก็ได้ยินบทสนทนานั้นแล้วและเมื่อนางมาถึงที่บ้านของตัวเองสร้อยฟ้าก็ได้สั่งให้คนไปฆ่าจันเจ้าและลูกชายของนางเธอเครียดแค้นเป็นอย่างมากเพราะสร้อยฟ้านั้นถูกเลี้ยงดูตามใจตั้งแต่เด็กเธอจึงกล้าทำในสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง ต่อหน้าเธอจะเป็นคนที่เรียบร้อยอ่อนหวานแต่หากมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเธอจะสั่งเก็บในทันทีแถมเธอก็ปล่อยข่าวลือเรื่องต่างๆนานา เมื่อทองอินได้รับรู้ข่าวการหายตัวไปของจันเจ้าเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับมาเป็นสักพักและยังอยู่ในช่วงที่สร้อยฟ้านั้นไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศเป็นเวลาสามเดือนก่อนที่เธอจะได้ตบแต่งกับนายทองอินแต่เมื่อเวลาผ่านไปสร้อยฟ้าก็ได้กลับมาส่วนทองอินนั้นก็ได้พ่อของเขาดึงสติและบอกให้เขาทำใจเริ่มต้นใหม่กับสร้อยฟ้า ไม่นานวิวาห์ทั้งสองก็ได้เริ่มต้นขึ้น และข่าวการตายของจันเจ้าก็ได้มาถึงหูของนายทองอิน ทองอินไม่ได้มีความรู้สึกเสียใจแต่อย่างใดเพราะเขาเองก็โกรธแค้นที่เธอลักลอบหนีไปตามชู้จนถึงขั้นแก่ชีวิตของตนแต่ที่เขาเศร้าเสียใจนั้นก็เพราะว่าลูกชายของเขาก็ถูกฆ่าตายไปด้วยทองอินจึงให้คนไปสืบมาว่าใครคือชู้ของจันเจ้าเพื่อที่เขาจะได้สังหารนำเลือดเนื้อมาชดเชยให้แก่ลูกชายของเขา สุดท้ายความจริงก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกไปความลับนั้นอยู่ติดตัวสร้อยฟ้าไปจนตายที่เธอมั่นใจใช้ชีวิตได้ตามปกตินั้นก็เพราะว่าเธอได้สะกดวิญญาณของจันเจ้าไว้จึงทำให้เธอนั้นไปผุดไปเกิดไม่ได้แต่ทว่าในแต่ละคืนนั้นสร้อยฟ้าก็มักจะได้ยินเสียงกล่อมเด็กนอนจันเอ๋ยจันเจ้าอยู่แทบทุกคืนทำให้เธอนั้นเสียชีวิตก่อนวัยอันสมควร เมื่อทุกคนได้เห็นเรื่องราวเหล่านั้นเพชรเขาก็เหมือนจะจำอดีตได้บางอย่างเขาอยากจะชดเชยในสิ่งที่เขาได้ทำพลาดมาให้แก่จันเจ้าแต่ทว่าฟ้าใสกลับไม่ยอมให้เพชรนั้นทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมผมผมขอโทษนะจันเจ้า ผมรู้ ผมรับรู้การมีอยู่ของเธอตลอดแต่ผมไม่รู้ว่าคุณคือใคร ในบางคืนผมก็เหมือนไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่มีเราสองคนอยู่ ผมอยากจะขอรับผิดชอบเพียงผู้เดียวปล่อยผู้คนเหล่านี้ไปเถอะนะ
มิได้เจ้าค่ะ ไอ้มิ่งและไอ้ลูกขุนก่อนที่มันจะฆ่าข้า มันข่มขืนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนข้าถึงแก่ความตาย พวกมันยังใส่ร้ายว่าข้าหนีไปตามชู พี่ทองอินพี่ทองอินรู้ไหมพวกมันฝังไอ้ทองจันทร์ ลูกของเราลูกของเราตายทั้งเป็นเลยนะเจ้าคะ
เมื่อเพชรได้ยินดังนั้นเขาก็ไม่ห้ามปรามจันเจ้าแต่อย่างใด ลูกขุนและมิ่งทั้งสองได้แต่วิ่งหนีไปเรื่อยๆว้าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วข้าขอโทษเอ้ยเอ้ยผมขอโทษครับผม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 กลัวแล้วครับอย่าอย่าทำอะไรผมเลย
จันเอ๋ยจันเจ้า
เสียงร้องเพลงกล่อมเด็กค่อยๆดังขึ้นและดังขึ้นเรื่อยๆเมื่อพวกเขารู้ตัวอีกทีหัวของพวกเขาก็ได้ขาดไปเสียแล้ว ส่วนฟ้าใสหรือสร้อยฟ้าเธอก็ได้ถูกจันเจ้าควบคุมร่างของเธอกระโดดตึกของมหาลัยเสียชีวิตส่วนเพชรนั้นก็ได้ยืนเคียงคู่กับจันเจ้ามองดูทุกคนที่ตายต่อหน้าต่อตาเพราะเขาได้รับความทรงจำทั้งหมดนั้นกลับมาเป็นที่เรียบร้อย